มันเรียกเหลือง อันนี้มันต้นฮาสตา ภาษาไทยจักแม่นหยังข้อยก็บ่เข้าใจข้อยก็บ่รู้เป็นต้นฮาสตาเนาะ ที่จริงมันเขียวตอนนี้มันเหลืองเพราะว่าถูกมันมันฤดูนี้มันต้องเป็นจั่งซี้ อันนี้ก็เป็นต้นแอปเปิลต้นหมากแอปเปิลมันใบมันก็จะหล่นหมดแล้วแต่ว่ามันก็บ่ค่อยเหลืองดอก มันจะเป็นเขียวๆแต่มันหล่น อันนี้เป็นต้นดอกไม้ snowball เป็นฮ้องต้น snowball สองต้น เวลานั้นมันก็จะเพิ่นก็จะเป็นดอกสีขาว ดอกสีขาวแบบนี้ที่แบบ ที่จริงมัน ในยามนี้มันสิบ่มีดอกเดะแต่ว่าดอกนี้เพิ่นเกิดมาจั่งใด เกิดมาคนเดียว ที่จริงเพิ่นเกิดในฤดูใบไม้ผลิ คือว่าฤดูใบไม้ป่งเนาะแต่ว่า อันนี้มันเป็น fall แล้วเพิ่นเป็นดอกขึ้นมาผู้เดียว อันนี้ก็เหลือจั่งซี้มันเป็น plantation น้อยๆของข้อยอยู่ในอันน่ะมุม ในมุม มุมหนึ่งของของอันน่ะหน้าบ้าน ต้นอันนี้ God I forgot ลืมลืมชื่ออีกแล้ว <coughs> จำง่ายๆแต่ว่าลืมชื่ออีกแล้ว ต้นนั้นคือกันเป็น Lilac something เวลาเพิ่นขึ้นยามนั้นเป็นสี pink อ่าเวลาเพิ่นขึ้นใหม่ๆ spring ก็เป็นดอกสี สีเขียวขึ้นมาก่อนแล้วก็สิเป็นสีสี pink สีชมพู ต่อมาก็เป็นสี brown แบบนี้เป็นสีน้ำตาล เพราะว่ากำลังคือว่านะระดูนี้มันก็เป็นจั่งซี้ต้นไม้มันก็เป็นบ่งามจั่งซี้เนาะจักหน่อยก็สิกวาดใบไม้แล้วก็สิเก็บต้นไม้อยู่หลังบ้านเป็นอ่าดินของของหลวงเนาะแล้วก็เป็นทางย่างอยู่ทางหลังตัวนั้น มันก็เป็นจั่งซี้แหละ เป็นคือต้นไม้ตายบ่งาม แต่ในถ้าว่ามันมีต้นไม้ที่เป็นสีเหลือง งามสิพาย่างไปตัวนี้ย่างไปทางย่าง ทางย่างทางอันน่ะอ่า Walking trail เนาะ อยู่หลังบ้าน มันก็สิยาก ไปหั้นก็ไปออกส่วนนั้น ส่วนนั่นก็จะเป็นทางใหญ่ เป็นไฮเวย์ Hi.
How you doing?
Pretty good.
Good, good.
แล้วก็ทางนี้ย่างไป park ไปเบิ่งชื่อว่า park park ข้างหลังบ้าน ตัวนี้มันก็เป็นเอ่อป่าละเมาะตัวนึงที่ไปเก็บเห็ดหาเก็บเห็ดต้นไม้เนาะ อีแม่เพิ่นว่าเห็ดนางฟ้าย่างไปตรงนี้ย่างไปตรงนี้แหละอ่านี่ต้นเป็นต้นไผ่ที่เพิ่นเอามาปลูกหลวงเอามาปลูกนั่นแหละ บ้านก็มีบ่เป็นตาเบิ่ง <laughs> แต่ว่าต้นไม้งาม เพราะว่าเป็นสี เป็นสี อ่าสองสามอาทิตย์ก่อนมันยังเป็นสีเขียวแล้วก็เหลืองปนหน่อยหนึ่งเนาะ สีงามกว่านี้ แต่บัดตอนนี้มันเป็นสี brown เป็นสีน่ะ สีน้ำตาลปนเหลือง อันเป็นสีเขียวอยู่หั้นมันก็ snow ลงมาถูกเพิ่นแล้วเพิ่นก็ยัง ยัง ยังเขียวอยู่ก็สิ อ่า เป็นน้ำก้อน แล้วก็หล่นลงเองเนาะ เพิ่นจะบ่เหลือง ซุมที่ว่ายังเขียวๆอยู่มันเป็นต้นฟุ้มไม้ซื่อๆฟุ้มไม้ชนิดหนึ่งเนาะ นี่ย่างหลังบ้านไปเบิ่งไกลๆต้นเมเปิลต้นนั้นเป็นสีเหลืองอ่ามื้อนี้ก็คิดว่าสิสิอ่ากัน กันต้นเมเปิลแต่จอมมันลงมาที่มันซี้กระโดกกระเดขึ้นไปหั้นเราก็สิตัด ตัดมันลงให้มันเป็น อ่า fan out เตี้ยๆหมายความว่าให้มันเป็น เป็นต่ำๆลงหั้นนะ ต่ำๆแล้วก็เป็น อ่า เป็นคือกรุ๊ปหั้นนะ ให้มัน ให้มันงามเวลามัน อ่า ยามฤดูใบไม้ป่ง เพิ่นก็สิเป็นดอกสีขาวงาม คือกันกับดอกซากุระอยู่ Japan อยู่ญี่ปุ่นนี่แหละ งาม ว่าเนาะ ออกจากคลิปนี้สิเอาคลิปนั้นมา attach ตัดต่อใส่กันเนาะ ให้เบิ่งว่าตอนเพิ่น ตอนเพิ่นกำลังเป็นดอกนี่มันงามส่ำใด ตอนนี้เพิ่นบ่งามแล้วเพราะว่าใบเพิ่นหล่น ใบเพิ่นหล่น อันนี้ก็เป็นดอกสีม่วง ต้นนี้เป็นดอกสีม่วง งาม งามหลายก็คือต่อไปเบิ่งต้นนั้น ต้นนั้นตัดออกหลายง่าแล้วเพราะว่า เพราะว่าอันน่ะเพิ่นเริ่มสิวายเพิ่นตายแล้ว เป็นต้นหมากแอป ต้นหมากแอปเปิลหวาน ที่แม่ใหญ่อ่อนเพิ่นมัก อ่า หน่วยมันบ่งามดอก แต่ว่าเพิ่น เพิ่นปอกแล้วเพิ่นก็จิ้มกินแต่อันนวลที่ว่ามัน อ่า บ่มีอันน่ะ บ่มีเด้น บ่มีแมง อ่า อันนี้ต้นเมเปิลตัวนี้งาม สีเหลืองโพลนหมดเลย ยังมีสีเขียวนิดๆปนอยู่ มีสีเขียวนิดๆปนอยู่ งามงามงาม ครับ ให้เบิ่งสิ ให้เบิ่งเนาะ <sighs> เนาะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะ เวลามันหล่นลงหลายกว่านี้แล้วก็สิถ่ายให้เบิ่งอีก เบิ่งตอนนี้เพิ่นยังบ่ทันหล่นยังแป้นอยู่ แต่ว่าซุมนั้นมันหล่นหมดละ กองอยู่ขี้ กองอยู่อันน่ะพื้นหั้น เพราะว่าใบเพิ่นหล่นลง แต่ว่าต้นนี้เป็นหมากแอปเปิล crab apple ถึงมันจะส้มๆหวานๆที่เอามาตำกินนะ เพิ่นตายเหลือแต่หาง ตายแล้วก็ตัด ตัดเพิ่นลงเนาะ ตัดเพิ่นลง ก็จ่งไว้แบบนั้น คิดว่าปีนี้สิปลูกกันแน่ดอกไม้อยู่พื้น แล้วก็เอาดอกไม้ห้อย hanging basket flower hanging basket มาห้อยเนาะ จักหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก basket ก็คือสิงาม เพราะว่ามันมีหม้องห้อยเป็นงาเนี่ย ทางลุ่มก็สิพรวนดินขึ้นแล้วก็สิปลูกต้นไม้บางอย่าง ต้นดอกไม้บางอย่างเนาะ เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง งาม beautiful.